เรื่องรักครั้งวัยรุ่น ก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญา คอยหาเวลายุ่งทิ้งชิงแฟน วันทองเจ้าคนซื่อ
ทางนี้จ้ะพ่อหมอ
อีกไกลไหมเนี่ยกว่าจะถึง เออ ข้าลืมถามไปว่าเจ้าชื่ออะไร
ชื่อพลายจ้ะ
อะไรนะ ชื่อพลาย พลายเนี่ยมันแปลว่า
ทรายจ้ะ ข้าชื่อทรายไม่ใช่พลาย
ชื่อทราย <laughs> มิน่าล่ะ คนอะไรจะชื่อพลาย ข้าน่ะคงคงจะหูกวาดไปเอง
ใกล้ถึงแล้วจ้ะพ่อหมออยู่ตรงต้นไม้ใหญ่นู่นนะจ๊ะเออ พ่อหมออย่าลืมสัญญาที่ให้กับฉันไว้นะจ๊ะ
โอ้ ไม่ ไม่ลืม ไม่แม้แต่จะคิด เจ้าออกจะสวย น่ารักสักขนาดนี้ น่ารักมาก
รีบไปเถอะจ้ะใกล้ถึงแล้วจ้ะ
เดี๋ยวพอหมออ่ำมา ท่านก็ทำท่าเจ็บนะ ทำให้เหมือนล่ะ ผมเข้มพลคำ เดี๋ยวพอหมออ่ำมาเจ้าก็ไปดูต้นทางนะ ทำไม
ครับ
พอมาใกล้ก็ให้เรียกก่อน
ครับ ท่านสอน ไงเข้ม แม่หงพายพาหมอมาแล้ว มาแล้วขอรับ
ขอรับ
เอาดู
มากันแล้วขอรับ
มากันแล้วเหรอโอ้ยโอ้ย
มาแล้วขอรับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดท้องโอ้ยเฮ้ยมากันยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยปวดท้องโอ้ย
นี่เลยพ่อหมอ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ปวดเหลือเกินปวดท้องโอ้ย
โถ่พี่ค่ะ
โอ้ย
เสียงดังเชียว
คง
เจ็บมากใช่ไหมจ๊ะ พ่อหมอจ๋าช่วยพี่ข้าด้วยนะจ๊ะคางเสียงดังแบบนี้คงเจ็บมาก
โอ้ปวดเหลือเกิน
พี่แก้ว นี่พ่อหมออ่ำจ้ะ
ปวดเหลือเกิน
เชิญเลยพ่อหมอเพื่อนข้านะคงจะอาการหนักทีเดียวพ่อหมอช่วยดูหน่อยเถอะ เชิญเลย
นะพี่ทิศพ่อหมอมาแล้ว
ปวดท้อง โอ้ยปวดท้อง โอ้ย หมอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดท้อง โอ้ย โอ้ยจะตายไหมเนี่ยโอ้ย ปวดท้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ยคุณหมอช่วยด้วยหมอ โอ้ยปวดเหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยปวดท้องเหลือเกิน
ใจเย็นๆเดี๋ยวข้าจะตรวจอาการให้เจ้าเอง
โอ้ ยโอ้ยปวดท้องโอ้
ตรงนี้ใช่ไหม
ยเออเดี๋ยวทั้งท้องเลย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยปวดเหลือเกินโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยหมอ
พวกเจ้าออกไปรอห่างๆก่อน ข้าต้องการพื้นที่เป็นการส่วนตัว เดี๋ยวข้าตรวจเพื่อนพวกเจ้าเสร็จแล้ว ข้าจะให้ยา
งั้นข้าขออยู่ใกล้ๆพี่ข้าได้ไหมจ๊ะ
เจ้าก็ด้วย เดี๋ยวข้าตรวจเสร็จแล้ว ข้าจะเรียก
ได้จ้ะ
ปวดท้องหมอปวดท้อง
กุมารทองลูกพ่อ ประจำที่แล้วใช่ไหม ดี
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอ แร่คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน